อ่ะวันนี้ครูจะถามนะเมื่อวานให้ ไปดูงานที่ศูนย์ประชุมศิริกิติ์นะครับของงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโดยมีครูพาไปนักเรียนไปทั้ง3ห้องเนาะ1/1 2/1 3/1 100 กว่าคนเนี่ยทีนี้ สิ่งที่ครูอยากจะถามครูและก็นักเรียนก็คือว่าไปเมื่อวานเนี่ย
ความรู้สึกและ
ได้อะไรบ้างเนาะ
ความรู้ที่ได้รับจากนิทรรศการนานาชาติเมื่อวานนี้ ค่ะ
เป็นไงครับครู นักเรียนโอเคไหมครับนักเรียนดีไหม
ค่ะนักเรียนก็ให้ความร่วมมือกับทุกซุ้มดีนะคะนักเรียนได้รับความรู้ต่างๆของแต่ละซุ้ม เป็นอย่างมากค่ะ
แล้วนักเรียนล่ะได้อะไรไปบ้าง
ได้รู้ว่าในการที่เราเป็นผู้สูงอายุขึ้นเราต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง เช่นการเดินขึ้นบันได การมองเห็นแล้วก็การ ได้ยินประมาณนี้ค่ะ
แล้วดูล่ะ
ได้รู้เรื่องกล่องนมค่ะว่ามันในหนึ่งกล่องเนี่ยมีการแยกชนิดกี่ชนิดในหนึ่งกล่องเขาจะมีคุณสมบัติต่างกัน
ครับแล้วน้องหนูผู้ชายล่ะนักเรียนชาย
ผมได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันเรื่องการโกงทางออนไลน์ครับ ว่ามันจะมี การโกงแบบหลายแบบหลายรูปแบบครับ
แล้วเพื่อนๆเป็นไงบ้างเพื่อนๆรุ่นเพื่อนเรารุ่นพี่ม.2 รุ่นพี่ม.3 เป็นไงบ้าง เขาชอบไหมเขารู้สึกดีไหม
ทุกคนให้ความร่วมมือดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าจะชอบเพราะว่าแต่ละคนก็ได้ความรู้แล้วก็ได้ของกลับบ้านเยอะ
อาหารอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ได้จ่าย
ไม่ต้องจ่าย
เลย
ค่ะ
ฟรีหมดเลย
ค่ะ
อ๋อครับ แล้วการเดินทางล่ะลูกไปโดยรถอะไรรถไฟฟ้าหรือรถส่วนตัวหรือรถอะไรครับ
รถบัสค่ะ
บัตร
รถบัส
รถบัส
2 คัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แอร์มีแอร์ไหมมีแอร์
มีค่ะ
มีค่ะ
มีครับ
อ๋อแอร์เย็นสบาย
ครับ
ครับสุดท้ายอยากจะพูดอะไร
ขอขอบคุณ
ครับ
ท่านนายกแล้วก็ท่านรองนายกผู้บริหารจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างมากที่ให้ความสนับสนุนพวกเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้บริหารเทศบาลนครสมุทรปราการนะครับที่เปิดโลกทัศน์เขาเรียกโลกทัศน์ทำให้หนูได้เกิดการเรียนรู้ในสิ่ง ใหม่ๆครับเพื่อมาพัฒนาตัวเองครับต่อไปก็ เก็บประสบการณ์เนาะไปพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น แต่ก็ที่สำคัญคือต้องรักษาความดีด้วยนะครับเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องดีด้วย เห็นไหมครับ
ค่ะ